สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถทรงหรูจากยุโรปดูบ้างนะครับ มือเดียวป้ายแดงกับ BMW E สี่สิบหก นะครับ สามหนึ่งแปด ไอ สองจุดศูนย์ ออโต้ ปี สองพันสอง ครับ รถสวยสภาพไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ราคาดีงาม แบบนี้เลยจัดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทรงหรูดูดีนะครับ ใครที่ชอบและสนใจหารุ่นนี้นะครับ คันนี้จัดทรงไว้งามๆ ชมเช็คคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ นี่นะครับ ไปลองขับดูได้เลยครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา มินบุรี กทมนะครับ รถสวยสภาพดีงาม ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ สีสันโดยรวมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ริ้วรอยเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังตามหานะครับ ตัวนี้ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ น้ำมันล้วนสภาพโดยรวมคือสวยครับ สีสันเงางามครับ ขัดเคลือบไว้เรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็สมบูรณ์ครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก็คือท่านไปเช็ครถทดลองขับนะครับ สำหรับผมก็การันตีว่ารถเช็คมาแบบไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ การันตีให้เรียบร้อยนะครับ สภาพโดยรวมคือมือเดียวป้ายแดง ฉะนั้นใครที่กำลังหารุ่นนี้ทรงนี้นะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ ไลน์ก็มีนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ลองชมดูนะครับ ภายในสวยหรูกว้างขวางนั่งสบายในสไตล์ของ BMW ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพดีราคานี้นะครับ เจรจาต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ และพี่คนนี้ก็คัดรถดี เช็ครถสวยส่งต่อรถให้กับสมาชิกได้อย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังตามหาหรือเช็ครถไม่เป็นคัดรถไม่ได้นะครับ ในส่วนของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเราคัดมาแล้วครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ช่วงล่างไปลองขับดูตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ เดินนิ่งเรียบหรือเปล่า เครื่องกระตุกหรือเปล่า ออกตัวเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงล่างลองโดดหลุมสักลูกสองลูกก็รู้แล้วครับว่านิ่มหรือเงียบหรือกุกกักหรือไม่นะครับ ฉะนั้นก็การันตีสภาพแล้วครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อแล้วเป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับ สภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ รถทรงหรูดูดีจัดทรงหล่อๆมาให้เรียบร้อย ฉะนั้นนะครับชอบนะครับโทรได้เลยครับ รายอยู่นี่นะครับ โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้ตัวนี้จะสวยถูกใจ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจ ให้ทะเบียนนี้เลยนะครับ สามหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ตรงรุ่นเลยครับ สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ ตรงเป๊ะครับ ใครที่สนใจชอบนะครับ ไปดูรถตรวจสอบได้เลย หรือจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับลองเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับ ในกลุ่มของ บี เอ็ม นะครับ แยกรุ่นย่อยเข้าไป อี สี่สิบหก ก็ได้ครับ หรือ สามหนึ่งแปด ไอ ก็ได้ครับ ในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลหรืออะไหล่ที่ใครยังไม่มั่นใจคิดว่าอะไหล่แพงนะครับ ก็เข้าไปศึกษาดูได้ครับ ระบบสวยสมบูรณ์ครับ ภายในห้องเครื่องนี่ก็งามๆครับ เดิมๆครับ ใครที่สนใจจริงนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับหน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับ รถที่เช็คและคัดมาแล้วนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หลายๆคน ก็จะถามหารถที่ไม่มีชนหนักตัดต่อคัดมาแล้วครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ย เวลาถามคนขายคนขายก็ต้องบอกว่าดีดีดี ฉะนั้นเราต้องไปเช็คครับ เราก็จะรู้ว่าดีหรือไม่ดี แค่ลองขับดูเราก็ตัดสินใจได้แล้วครับ เพราะเราขับรถกันอยู่แล้ว เครื่องเดินไม่เรียบเราก็คงจะรู้ ช่วงล่างกึกกักเราก็รู้นะอันนี้มันคัดง่ายเช็คง่ายครับ แต่ถ้าถามว่ารถชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือเปล่าเนี่ย เราดูไม่เป็นแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ใช่มาทางคนช่างหรือคนที่เชี่ยวชาญด้านการคัดรถนะครับ